อ่าอ่าเพิ่ม damage นิดหน่อยครับ โอ้ยแรงไหมล่ะ ล่ะกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนไปสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าเอเรบัสกันนะแต่ว่าเอเรบัสในครั้งนี้ครับผมจะเป็นเอเรบัสที่ใช้ปืนกรดทั้งสามกระบอกเลยมาแต่ว่าปืนกรดนี่ก็อาจจะแบบดู เหมือนเหมือนแปลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะเป็นครูครูเรลเบนครับผมหนึ่งกระบอกนะแล้วก็เบนธรรมดาอีกสองกระบอกครับผมครูเรลเบนเนี่ยผมจะอยู่แค่เวลสองไอ้เวลหนึ่ง เอ็ม เค สอง นั่นเองครับผมส่วนไอ้ เอ็ม เค สาม ส่วนที่เหลืออีกสองอันเนี่ยจะอยู่ เอ็ม เค สาม แล้วอ่า นี่ครับผมตัวนี้ อยู่ เอ็ม เค สอง เองเวลหนึ่งด้วย อ่าส่วนเอเรบัสครับผมผมก็อยู่ เอ็ม เค สาม เหมือนกัน รายละเอียดก็จะตามนี้เลยผมเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย speed อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมแล้วก็โล่เนี่ย เอจิสเหลืองเนี่ยครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็ damage จากความสามารถของมันจะอยู่แค่ สี่ร้อย เท่านั้นแล้วก็กัดก่อนครับผมวินาทีละ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็กัดก่อนเป็นเวลา ห้า วินาทีครับผม อ่าส่วนโมดูลของเจ้าเอเรบัสนะผมก็จะเป็น Last Stand ครับผม Thermonuclear Amplify แล้วก็ Thermonuclear Reactor ครับผมก็จะคือจะเน้นยิงแรงเลย และปืนกรดเนี่ยนะผมมันก็ยิงเป็นอาวุธที่ระยะค่อนข้างใกล้นะสามร้อยเอง อือหือแล้วเรามาดูกันผมว่าเจ้าเอเรบัสกับเจ้าปืนกรดระยะไกลเนี่ยมันจะทำงานยังไงวะ <laughs> มันจะเล่นได้หรือเปล่าอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลยว้าว ไง โอ้ยสาวนู้นตัวอะไรเนี่ย โอ้ย Puncher ว้าวว้าว ไอ้นั่นไอ้นั่นตัวอะไรนะไซเรน ว้าวเว้ยยานแม่ หลบ โอเคครับผมหลบได้นะหลบได้อยู่นะ ว้าวว้าวว้าว มาสิก็มาสิครับ โว้วเรียบร้อยไป เสร็จไปอีกหนึ่งเสร็จไปอีกหนึ่งวู้มังกรมังกรเสร็จกันเสร็จกันอุ้ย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 โล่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 ไม่พอ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าอ่าอ่าลงพื้นก็เสร็จพี่ไอ้มังกรน้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยข้างหลังอีกเหรอ อุ้ยข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย มามามังกรเสร็จไปอีกหนึ่งครับผมตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยมังกรอีกเฮ้ยอะไรกันเนี่ย Space Tech ใช่ไหม quest Space Tech ใช่ไหม <laughs> อ้าว งูกับมังกร เออเยอะแยะไปหมด มาจ้ามาจ้าหูเด้งเลือดเด้งว่ะเฮ้ย โอเคครับ กัดก่อนไว้ก่อนชุ่มชุ่มเรียบร้อย triple kill ไป อ่าอ่าอ่าล็อกไว้ไม่ใช้ skill จ้า โอเคมา ดักซ้ายขวาดักซ้ายขวาเลยเพื่อนเอาคนละทางนะ จัดไป นี่ครับผม rampage กันไป ไหนไหนเกิดไหมเกิดไหมอุ้ยเสากลางอยู่กันเยอะมากโอเคเอาพี่ยันแม่จะถึงไหมนะเก้าร้อยเมตร ไม่น่าถึงเนาะ โอ้ยเขาหายตัว ว้าวว้าว โอ้โหเสาหนุนตึมเลย มาเราไป ลองไฟ ไฟเอาหมิงดูดิ มาไฟไททันเลย โอเค ล็อกไว้ก่อนครับผม ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วมามาดูดิ ขึ้นไหมขึ้นไหม ว้าว โว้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 เฟดกัน ยันแม่ลงไปก่อนครับ โอ้โหลงหวบลงหวบ มาจ้ามาจ้า เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไปเรียบร้อยไปนะ โอ้โหทางนู้นตึมเลยเสาบ้านอ้าวเสียแล้ว ว้าวว้าวว้าว ล็อกไว้ก่อนครับจึ๊กเขาให้กลางอากาศนะอุ้ยหายตัวได้ หายตัวได้ มี cloaking เฮ้ยมีโดรนนี่โดรนใช่ไหม แน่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 โอ้โหกรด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  ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกเป้าหมายไปกัดกร่อนเข้าไหม โอเคอ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่นะเฮ้ยเราเสาเราเริ่มกลับมาแล้วเสาเราเริ่มกลับมาแล้ว อ๋อ อุ้ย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  ว้าวป๊าบป๊าบป๊าบ แล้วไม่ได้ยิงเข้าไหมอ่ะ โอ้ยไม่ยอมเข้าระยะด้วยนะ โอเคเข้าระยะมาแล้วครับ อ้าวซวยเลย อ้าวอุ้ยเนี่ยเอเลบัสปืนกรดเลยมาไหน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  โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยล็อกเป้าอะไรเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ อ้าวอ้าวยิงไม่โดนเลย อือหือสดีนะยังไม่เข้าเนื้อนะ โอ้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 มันมาแล้วมันมาแล้วตัวอะไรเนี่ยหนูผี ว้าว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 เพิ่ม damage เข้าไปนิดหน่อยไปยังเข้าให้อ่ะยานแม่ไปจ้าเฮ้ยฮาปี้ครับผม ว้าว อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจออ๋อมันเดี๋ยวมาอยู่ข้างบนหัวเลย นี่ไงนี่ไงกลับมาก็โดนดิกลับมาก็โดนดิ โอ้ยเรียบร้อยไปหนึ่งไทฟอนไทฟอนนะไทฟอนนะเพิ่ม damage อ้าวไปแล้วไปแล้วเอเลบัสด้วยกันก็ไม่เว้นครับ หายตัวหายตัวมา บึ๊บเข้าไปอุ้ยหายตัวอีกแล้ว cloaking เยอะนะเนี่ย cloaking เยอะนะเนี่ย มาจ้าเราอะ ยิงกันไปนะเรามาหลอยเรามาหลอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนอีกไหนอุ้ยไปเสาบงเสาบ้านไปหมดแล้วนะ เกิดไหมเกิดไหมนี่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  ตัวนี้นะตัวนี้อุ้ยหายตัวได้อะไรเนาะเกล เฮ้ยเราไปเสาทางนู้นดีกว่าครับเฮ้ยมาเสานี้แล้ว หมอนะหมอ หมอจ้าหมอจ้า เอาไปจ้ากดร้อนๆจ้า เรียบร้อยไปแรมเพจไปครับผมอ้าวตัวนู้นเอานี่ไปยันแม่ไป ปึ้ม ไหนไหนหุ้ยชาดอลูชาดออ้าว อ่า reflect ครับผมเราต้องหนีออกจากกองไฟก่อนนะแรงมากแรงเกินไปจริงๆใช้เองยังแบบโอเคโดนรู้แล้วเขาโดนยังไงกัน <laughs> โอเคนี่แน่โอ้ยลงเร็วนะเราลงเร็วนะเรานะครับล็อกไว้ก่อนไม่รู้ว่า skill จะทันไหม อ่าอ่าเพิ่ม damage นิดหน่อยครับ โอ้ยแรงไหมล่ะ ล่ะกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนไปหุ้ย reflect อ่ะ อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังใครยิงเราข้างหลังเสร็จเลยเสร็จเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยเกล ว้าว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 ฮิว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 เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วอ้าว เสร็จกันเสร็จกันเสร็จกันโอ้ยติดล้านติดล้านแล้วติดล้านแล้ว เรียบร้อยไปกัดยิงใครวะเนี่ยเอากดมั่วแล้วนึกว่าฮิว โอเคโอเคไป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 ลุยต่อลุยต่อ ตัวนี้อะไรไม่รู้ อุ้ยเลือดเราลดแล้วอ่ะ อุ้ยตัวอะไรเนี่ย เอาฮอกครับฮอกอ่าบินแล้วปั๊บโอ้โหเสร็จเลยเจาะโล่อีกแหน่เรียบร้อย อุ้ยกระทิงเข้าไปก็ดูก็ดู มาแล้วมาเอาปืนกรดนี่แหละมาครับผมเอเรบัสปืนกรด โอ้โหโว้โว้โว้น่าอะไรทำไมจ้องแต่เขาเนี่ยฮึ คนอื่นเยอะแยะไง โอเคทางนู้นมีสควิปอ่ะไม่เลยเลยตัวนึง จึกเขาให้ครับ โอ้โห โอเคมารอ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  reload แป๊บนึง โอ้ โอ้โห เลือดเขาเด้งสุดๆไปเลย นี่นี่พ่นไปก่อนหนีก่อนครับเหลืองเหลืองเขียวเขียวเอาไปกิน โอเค นู่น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 เฟเรียมาอีกแล้วเฟเรียมาอีกแล้ว เฮ้ยเฟเรียหรืออะไรเนี่ยลูชาดอโอ้โหมาเป็นไททันเลย ว้าวไม่เอาเซ่หลบหลบก่อนครับผมเอาให้พ้นร้อยยี่สิบห้าก่อน ไหนไหน อ่า อาจารย์อาจารย์อ่าครับผมไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึงเราก็แบบเข้าเนื้อเรานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหโว้โว้ ว้ายมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วฮิวฮิวฮิวหูยโหดโหดร้าย อะไรอ่ะโห นั่นไง แมว จึ๊กเขาให้อ่า ฝั่งไหนเนี่ยอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้หนักฝั่งนี้หนักเราไปฝั่งนี้ก่อน มาแล้วโกรธครับเกราะก็กันไม่ได้นะ แต่โล่ไอ้ <laughs> กันได้ไงถึงโล่ม่วงไง ไปหนึ่งไปหนึ่งเมนเดอร์ก็ไปเมนเดอร์ก็ไป เดวินแนนอุ้ยหลายตัวเลย ว้าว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  อือหนักครับผมตอนนี้หนักนะ อ้าวโหลืม อุ้ยมีดิมิเตอร์มาอีก อันนี้ก่อนแนนครับผม อ๋อจึกก็ให้จึกก็ให้เลยจึกก็ให้เลย มาครับมาครับ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเราหมดแล้วพวกเราในวงหมดแล้ว โอ้ยขึ้นบ่อยจังเลยไอ้โล่ม่วงเนี่ยฮะ อ๋อ อู้มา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  มาโอ้โหหมอตามมาประกบอีกบ้าบอที่สุด แล้วก็ไม่น่ารอดนะโอ้โหเด้ง เลือดมันเด้งเว้ยเฮ้ย สวยแล้วสวยแล้วครับสวยแล้วครับติดแล้วโอ้โหมาเพียบ โอเคงั้นเราไป ฉันไปเองก็ได้ <laughs> โอ้โหไม่ทันแล้ว เอเรบัสดีกว่าอ่าเป็นเอเรบัสที่ใช้กรดเลย ใช้ปืนกรดกันไป มาเชลเชลขอ boost amplify หน่อยโอ้โหสามอันมันแรงมากแบบนี้นี่เอง ว้าวว้าววิ่งเน้นมาเน้นมาโอ้โหเสร็จเลยไหมเสร็จไหมเสร็จไหม โอ้เขาฮิวเลือดสู้นะอ่ะปล่อยไปเอา damage โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเล่นเพื่อนเราไง เขาจัดการเพื่อนเราไง โอ้โห ว้าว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 เลือดโคตรเด้งแต่ว่าก็ลงเร็วเหมือนกันลงเร็วเหมือนกัน อ่ะนะอ่ะนะ ตัวอะไรเนี่ย นี่แมงป่องเหรอนั่นไง ว้าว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  โว้ย เอาเอาเอาแหลกแหลกจึกจักจึกจักกันอีกแหมนี่นี่หวบหวบ โอเคครับผมแอบแอบแอบยิงไปหนึ่งทีก่อนนี่ <laughs> คนได้ชูดคนได้ชูด จึกเขาให้แหมหายไปหายไป โอ้ยไม่โดนไม่โดน โอเค อ่าอ่าไอฝั่งนี้นะไอตัวนี้นะโอเคมันไม่น่าจะมีตัวไหนรอดแล้ว จึกเขาให้ครับเฮ้ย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 มาอีกแล้วประชิดเลยโดนมุด เสร็จกันเสร็จกัน โอ้ย โอ้ยโดนล็อกอีกอ่ะโอเคมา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  เสร็จเลยโอ้โหกลับมาลงจอดกันแล้วนะผมอืมผมว่าเจ้าเอเรบัสนะ มันมันไอปืนนี่มันก็แรงจริงนะผมแต่ว่า มันใกล้เกินไปไงแบบโดนมุดโดนอะไรได้ง่ายๆเลยครับผมไออย่างไอเจ้าโอโรจิโดนเรเวนแนน warp มาเงี้ยโอ้โห คือมันเผื่อระยะในการยิงได้ยากมากๆเพราะว่าปืนมันระยะแค่สามร้อยห้าสิบไอ้สามร้อยใช่ไหมแล้วเรเวนแนนเนี่ยมันก็ warp มาได้ในระยะสามร้อยห้าสิบแมงป่องก็สามร้อยห้าสิบนะเออถ้าเกิดเป็นปืนอื่นๆปืนเฮลปืนพันเชอร์อย่างเงี้ยมันก็ยังสามารถเผื่อระยะได้ไกลกว่านั้นนะครับผมไม่สามารถทำให้มัน warp มาได้นะพอใกล้ๆแล้วก็ถอยหลังได้แต่ว่าอันเนี้ยสิ ถ้าเราจะยิงใครเว้ยเราต้องเข้าไปในระยะสามร้อยไง แล้วมันแบบ มันมันมันแรงก็จริงอะผมแต่ว่ามันมันอยู่ทำให้หุ่นเราอะมันตายง่ายๆมากๆเพราะว่าปืนสมัยเนี้ยโหทั้งฟาร์มเนียเจาะโล่ทั้งเลวินแนนโคตรถึกทั้งโอโรจิหายตัว มันทำให้เจ้าเอเรบัสครับผมอยู่ค่อนข้างลำบากในสถานการณ์ที่ต้องยิงใกล้ๆครับผม ซึ่งจริงๆผมก็อาจจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้นะ และยิ่งถ้าเกิดทีมเราไม่เข้าใจนะ โอ้โห จบเลยครับผมไปลุมเสาบ้านมาอย่างนี้เอเรบัสของเราก็จะไม่สามารถลุยเสาได้ น่าเศร้าอย่างมาก เอาละครับผมเพื่อนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าเซตนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะผม อืม ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆแล้วครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้แย่เลยเอเรบัส